สวัสดีครับ ผมนายชัยพฤกษ์ นพคุณ รหัส หกหกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม
และผมนายหนึ่งเดียวดีจอหอ รหัสนักศึกษา หกหกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปดครับ
วันนี้จะมาพูดประวัติการเล่นการละเล่นไทยครับ ชื่อว่ากระต่ายขาเดียวครับ กระต่ายขาเดียวเป็นการละเล่นไล่จับประเภทหนึ่ง โดยผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นกระต่ายจะยืนบนขาข้างเดียว งอเข่า งอเข่าขาอีกข้างไม่ให้เท้าสัมผัสพื้น แล้วโดดบวกกับเขย่งเพื่อไล่จับคนอื่นๆ ให้สลับมาเป็นกระต่ายแทน เล่นได้ตามลานโล่งหรือสนามหญ้า ช่วยออกกำลังกายขาและฝึกทรงตัวด้วยขาข้างเดียว มักแบ่งมักแบ่งเป็นสองทีม จำนวนคนเท่าๆกัน หรืออาจไม่ต้องมีทีมเลยก็ได้ครับ ถ้ามีสองคน <laughs> มัก มักไม่เล่นกระต่ายขาเดียว เอ้ย มักไม่เล่นกระต่ายขาเดียว เพราะ ไล่จับกันไปมาไม่เฮฮา หากมีจำนวนผู้เล่น สามถึงห้า คน มักไม่แบ่งทีม แต่ถ้ามีหกคนขึ้นไป สามารถแบ่งแบ่งเป็นสองทีมเท่าๆกันได้ และทีมที่เป็นกระต่ายจะส่งกระต่ายมาทีละคน แล้วกระโดดเขย่งไล่แตะตัว หากกระต่ายเหนื่อย ก็แตะมือคนในทีมเดียวกันสลับมาเป็นกระต่าย คล้ายกับแท็กทีมมวยปล้ำครับ เหตุที่เรียกว่ากระต่ายขาเดียว น่าจะมาจากการเคลื่อนไหวเหมือนกระต่ายที่ใช้สองขาหลักดีดตัว เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เมื่อเด็กเล่นไล่จับแล้วเคลื่อนที่ด้วยการกระโดดเขย่งด้วยขาข้างเดียว จึงคล้ายกับการกระโดดเหมือนกระต่าย พื้นที่ที่ใช้เล่นนะครับ มีการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนตามปริมาณผู้เล่น เช่น สองหรือสามบล็อก พื้นถนนซีเมนต์ หรือประมาณ ห้าคูณห้า เมตรครับ เพื่อการให้การเพื่อให้การกวดไล่จับไม่ยากเกินไปนัก ผู้ที่วิ่งหนีออกจากบริเวณก็เสมือนถูกกระต่ายแตะตัวได้หรือว่าแพ้ และต้องมาเป็นกระต่ายแทนครับ ก่อนเล่นจะต้องมีการคัดสรรผู้ที่จะมาเป็นกระต่าย หรือจัดแบ่งทีม ด้วยการโอนน้อยออก และเป่ายิงฉุบ ผู้ที่แพ้ในการเป่ายิงฉุบจะมาเป็นกระต่ายครับ การเล่นในกรณีเด็กไม่เยอะ ไม่จำเป็นต้องมีต้องไม่จำเป็นต้องแบ่งทีม ผู้แพ้ขั้นตอนการคัดสรรต้องเป็นกระต่ายให้ยืนด้วยขาข้างเดียว แล้วกระโดดเขย่ง แล้วกางแขนสองข้างได้ และพยายามบีบพื้นที่ และใช้ความไวในการแตะให้ถูกส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายครับ เด็กๆคนอื่นที่มีหน้าที่วิ่งหลบ โดยทุกคนต้องอยู่ภายในพื้นที่ที่กำหนด ใครวิ่งหลุดออกนอกพื้นที่ก็ถือว่าแพ้ ต้องสลับมาเป็นกระต่ายแทนครับ หากคนที่เป็นกระต่ายไล่กวดจนหมดแรง ยืนด้วยขาข้างเดียวไม่ไหว ปล่อยเท้าลงพื้นก็เท่ากับแพ้ ซึ่งอาจจะมีวิธีลงโทษอื่นๆครับ
ในบางแห่งกระต่ายสามารถพักได้ด้วยอาการเอาเท้าของขาข้างที่ไม่ได้ใช้ยืนมาวางแตะบนเท้า ข้างที่ใช้ยืนขาเดียว แต่ห้ามเท้าแตะพื้นหรือสลับขาหลัก คนที่เป็นกระต่ายนะครับ มักอาศัยจังหวะกางแขนออกสองข้าง ต้อนเด็กสักคนเข้ามุมหรือขอบพื้นที่ซึ่งเด็กคนนั้นก็ต้องหลอกล่ออาศัยจังหวะวิ่งหลบซ้ายหรือขวาหรือมุดหลบใต้แขนออกนอกเขตอันตราย คนที่เป็นกระต่ายต้องมีความไว แม้จะยืนเขย่งด้วยขาข้างเดียว แต่ก็ต้องดูจังหวะ ไล่แตะหรือกอดหรือจับให้โดนแม้จะโดนเส้นผมหรือชายเสื้อ ก็ถือว่าชนะไม่ต้องเป็นกระต่ายอีกต่อไป คนที่ถูกจับก็สลับเปลี่ยนมาเป็นกระต่ายแทน แล้วไล่จับไปเรื่อยๆ ส่วนการแบ่งทีมมักใช้เมื่อจำนวนเด็กเยอะโดยที่พื้นที่เล่นยังคงนิยมใช้เท่าเดิมประมาณ ห้าคูณห้า เมตร เพราะถ้าการ เพราะถ้าพื้นที่กว้างเกินก็ไล่ไม่สำเร็จหรือถ้าพื้นที่เล็กเกินก็หนีไม่ค่อยพ้น ทีมที่เป็นกระต่ายจะอยู่รอนอกพื้นที่ อีกทีมมีหน้าที่หลอกล่อหรือหนีกระต่าย จะลงไปอยู่ในพื้นที่กันทุกคน ทีมกระต่ายส่งกระต่ายตัวแทนลงมาทีมละหนึ่งคน เพื่อไล่และหนีทีมให้หมดทุกคน คนที่โดนแตะหรือจับได้ก็ออกไปยืนแพ้รออยู่นอกพื้นที่จนกว่าจะครบหมดเกลี้ยง คนที่เป็นกระต่ายก็มักสลับเปลี่ยนให้เพื่อนร่วมทีม มาเป็นกระต่ายไล่กวาดเด็กที่เหลือจนกว่าจะหมดแรงกันไป หากทีมที่เป็นกระต่ายหมดแรง เท้าแตะพื้นไม่สามารถจับทุกคนออกอีกทีมได้หมด ก็ถือว่าแพ้ โดนลงโทษและเป็นกระต่ายซ้ำไล่จับกันต่อไป แต่โดยมากความสนุกสนานเฮฮาไม่ได้อยู่ที่การชนะให้ตลอด แต่อยู่ที่การเชียร์ การสลับกันเป็นการเป็นกระต่าย และสลับกันหนี ทีมไหนหนีเก่ง วิ่งหลบหลีกได้มากที่สุด ก็ถือว่าได้ฮาหลอกล่อ เมื่อทีมฝ่ายหนีเหลือคนเดียวก็มักจะยอมแพ้ให้แตะโดยง่าย และสลับไปเป็นทีมกระต่ายบ้าง เพื่อจะได้ไล่จับกันสลับไป ซึ่งสนุกกว่าเป็นทีมหนีอยู่ฝั่งเดียว การละเล่นกระต่ายขาเดียว น่าจะเป็นที่มาของสำนวน สุภาษิตที่ว่า ยืนกระต่ายขาเดียว หรือยืนเป็นกระต่ายขาเดียว ซึ่งหมายถึง การยืนยัน การเถียง การโต้แย้ง ด้วยเหตุผลหรือมุมมองจากตนเองฝ่ายเดียว และมักเป็นการแย้งที่ไม่มีเหตุสมผล รวมถึงมักเป็นการโกหกปิดบังความจริง เพราะการยืนกระต่ายขาเดียว โอนเอนไม่สมดุลไม่มั่นคง ล้มเหลวได้เสมอ ขอบคุณครับ
ผมครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ